นายเจสันสมควรแก่การตาย เจสันใช่ไหมเอ่ย นี่ มาหลอดไฟตกใส่หัวตาย อ้าวหุยมาคอหักตาย อ้าวหุยหมุนส่งวิญญาณให้กับยมทูต อิ่มเรียบร้อย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Death Book สมุดจดชื่อให้คนตาย นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ใช้หนังสือยมทูตเล่มหนึ่งที่คล้ายๆกับ Death Note เลยนะ ที่เรานั้นสามารถที่จะเขียนชื่อของใครก็ได้ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ระบุสาเหตุการตายนะครับผมเพื่อให้คนนั้นสิ้นชีพ และเราก็จะได้รับดวงวิญญาณเหล่านั้นไปนะครับ น่าตื่นเต้นจริงๆเลยนะ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการเขียนชื่อส่งวิญญาณในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไปเลยเพื่อน โอ้โหคนที่หนึ่งจงตายซะเถอะเฮือตายไปแล้วหนึ่งมาแดงๆคือคนที่สมควรตายโอ้โหไปละสองโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยอยู่ที่โลกยมทูตมาโอ้โหเก็บวิญญาณนะผม นี่เราจะเข้าสู่ด้านมืดปราบโอ้กลายเป็นปีศาจเฮ้ยทำหน้าที่กลายเป็นยมทูตโอ้โหมาแล้วยมทูตลุกเฮ้ยได้ประมาณเท่านี้ โอ้โหนี่มันสควิดเกมนี่หว่าสควิดเกมในโลกยมทูตอย่างนั้นเหรอมานะเพื่อนปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ยโอ้โหตายเกือบหมดเฮ้ยเราต้องไปกันต่อ1 2 3ไปอีกแล้วหนึ่งศพโอ้โหยมทูตตัวนี้ค่อนข้างจะน่ากลัว3 2 1เอ้ยจ๊บ ไม่โดนเฮ้ยไป เข้าเส้นชัยโอ้โหฉันยอมรับนะว่านายเก่งอุ้ยคราวนี้เราจะต้องอะไรวะเนี่ยส่งวิญญาณให้กับยมทูต อิ่มเรียบร้อยเฮ้ยส่งมาให้ฉันด้วย ยมทูตบินได้เฮ้ยโคตรโหดโอ้โหต่อไปก็เป็นการที่เขียนว่าจะให้ใครตายดี คนแรกเผาป่าเพื่อความสนุกสนาน ส่วนคนที่สองกินสัตว์เลี้ยงของคุณ เฮ้ย อย่างนั้นเหรอ เอาด้านขวาไปบิลลี่นายกินสัตว์เลี้ยง ทำผิดน่าสงสารสัตว์เลี้ยงของเราเหลือเกินนะ โดนเจ้านี่กิน ต่อไปก็ซินดี้กับซูซานไหนดูสิเราจะต้องเก็บวิญญาณทั้งคู่ เอาซินดี้ก่อนละกัน เขียนชื่อลงไปซินดี้ครับผม เขียนสิเฮ้ย เราต้องมาพิมพ์เองด้วยเหรอ ซินดี้นี่เขียนให้ถูกต้อง หัวใจวายหรือว่าคอหัก เอาหัวใจวายไปก่อน อ้าวหัวใจวายเฮ้ย เพื่อนฉันเป็นอะไร ต่อไปก็ซูซานโอ้ยต้องมาเขียนแป๊บนึงซูซานใช่ไหมเอ่ยนี่ เอาละสาเหตุการตาย หัวเราะจนตาย <laughs> ขาดใจโอ้โหดวงวิญญาณ2ดวงโอ้โหคริสโตเฟอร์อะไรวะเนี่ยนายจงตายซะก่อน จากนั้นถ้าเราเขียนผิดเป็นเดวิดอ้าว-1ไม่สมควรตายนี่เอาเฉพาะคนแดงๆโดนัลเอ้ยเดี๋ยวก่อนเจสสิก้าอ้าวมันหนีไปได้ เป็นยมทูตต้องมือไวด้วยนะนี่ไม่ใช่ยมทูตสิแม่แค่มีหนังสือของยมทูตเดี๋ยวคราวนี้เราขอเล่นเป็นฝ่ายดีกันบ้างมาป้าเอ้าเฮ้ยไม่ได้นายต้องเป็นยมทูตอย่างเดียวเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจแล้วครับผมปั๊บปั๊บปั๊บว้าปีศาจร่างเกือบสมบูรณ์เฮ้ยแปลงร่างหูยตัวใหญ่ เฮ้ยสุดยอดเป็นไงเราโอ้โห ยมทูตที่มีพลังเยอะที่สุด แบบนี้อีกแล้ว3 2 1หยุดก่อนว้าตายไป2โอ้โหมือสั่นแม่สงสัยหัวใจวายเฮ้ยตกใจหน้าตาเอาละไปต่อ1 2 3เข้าไปโอ้โหอย่างเสี่ยงต่อไปก็นี่เอาวิญญาณไปโอ้ยรู้สึกว่าคราวนี้จะกินเยอะกับกับงับกับงับ เป็นอาหารต่อชีวิตให้กับยมทูต2ตัวหรือเปล่าเอ่ยคราวนี้ไม่ใช่มีอีกตัวนึงอยู่ไหนว้ามานี่โอ้โหทำไปส่งวิญญาณมาฉันจะกินวิญญาณแกโอ้ยเกือบไปครับผม ส่งให้ครบดูสิคราวนี้เป็นยังไงเอ่ยด้านซ้ายดูถูกคุณแม่ด้านขวาขโมยแมวของคุณเฮ้ยไอคนนี้ใจร้ายด้านขวาละกัน ตายซะแม่ขโมยแมวแล้วเจ้าของเขาจะอยู่ยังไงคราวนี้เราอยู่ที่ ผับแห่งหนึ่งโอ้ยทำไมคนมันเยอะขนาดนี้นายเจสันสมควรแก่การตายเจสันใช่ไหมเอ่ยนี่มาหลอดไฟตกใส่หัวตายอ้าวหุยเฮ้ยนายว่าคนที่อยู่ตรงโต๊ะเมื่อกี้หายไปไหนน่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันต่อไปเจ้านี่เดี๋ยวเขียนถูกเขียนผิดวะเนี่ยดูสิไม่ใช่เฮ้ยลงมาหน่อยมองไม่เห็นแม่เป็นอะไรที่ต้องพิมพ์เองลำบากเหลือเกินนะมาคอหักตายอ้าวหุยหมุนคอหมุนตายทั้งคู่เพราะว่าชื่อเหมือนกันด้วยเฮ้ยซันดราจงตายซะเถอะ เขียนชื่อซันด้าแป๊บหนึ่งนี่ซันด้าทั้งคู่ต้องตายด้วยการหัวเราะตาย ขาดใจ ต่อไปก็เหลือนายสุดท้ายแล้วนะโดนัล พิมพ์เรียบร้อยอุ้ยอะไรดีเอ่ยมาตายตามเพื่อนไปแล้วกัน คอหักอุ้ยคอหมุนได้ดวงวิญญาณถึง8ดวงโอ้โหยมทูตอิ่มต่อไปก็ลิซ่าตายก่อนซาร่าคริสโตเฟอร์ คอหักโอ้โหคราวนี้มันเริ่มที่จะยากขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บ อุ้ยดอกไม้แบบว่าแห่งความดีนี่น้ำหมึกความชั่วแล้วก็หนังสือแห่งความตายหนังสือปีศาจปั๊บปั๊บ มาดิเพื่อนโอ้ยได้ประมาณร่างเท่านี้แม่ยมทูตจิ๋วมาคราวนี้ก็แม่อยากจะ skip เหลือเกินเฮ้ยจะ ไม่ตายเราก็วิ่งแค่แป๊บเดียวจะถึงเส้นชัย เป็นไงไม่ได้แอมหรอกเพื่อนโอ้โห ผ่านง่ายได้อุ้ยคราวนี้ส่งวิญญาณให้ยมทูตเฮ้ย4ตัวกันเลยล่ะดีปั๊บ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 มายิงไปยิงไปเฮ้ยตัวนี้ใกล้เฮ้ยเอาวิญญาณไปกินก่อนจะได้หยุดชะงักส่งซ้ายขวาปั๊บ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 เอ้ยยังมีอีกอ้าวอยู่ใกล้มากใจเย็นนี่ดูหน้าชัดๆสิเพื่อน <laughs> เกือบจะมากินเราแล้วนะต่อไปก็ พิพากษาสองคนนี้หน่อยสิด้านซ้ายรู้สึกว่าจะขี้อยู่บนโต๊ะของเราด้านขวา spoil ซีรีส์ Squid Game ไอ้พวก spoil หนังแม่แต่ด้านซ้ายก็สมควรตายเหมือนกันนะขี้บนโต๊ะฆ่าทั้งคู่ได้ไหมเอ่ยเฮ้ยแซมโอ้โหคอหักแม่รอดไปทีนะแค่ขี้บนโต๊ะคราวนี้เราจะต้องโอ้โหสังหารกี่คนเอ่ยแม่สองคนนี้แจ็คกับแมรี่ต้องตายด้วยหนังสือแห่งความตายของเรานายชื่อแจ็คใช่ไหมเอ่ยนี่สาเหตุการตายก็คือต้นไม้ทับ ไปโอ้ยกระถางหล่นมาจากไหนวะเนี่ยจากเครื่องบินล่ะส่วนนายเจ้าแมรี่ เขียนชื่อแป๊บหนึ่งมาแล้วเฮลิคอปเตอร์อุ้ยใบพัดโอ้ยปาดมันตายได้วิญญาณเพิ่มขึ้นอีกแล้วคราวนี้ก็โอ้โหล้อเลียนคอหักไปซาร่าคอหักคริสโตเฟอร์คอหักเอ้าโดนผิดคนเฮ้ยลิซ่าอย่าวิ่งหนีเอ้ยแม่ลิซ่ามีหลายคนด้วยนะไปเพื่อนคราวนี้เราจะต้องปั๊บปราบโอ้โหเฮ้ยกลายร่างเป็นปีศาจดีๆหน่อยอุ้ยโดนใบพัดแห่งความดีเฮ้ยใบเลื่อยก็มีเพื่อน มาจะต้องกลายร่างเป็นปีศาจร่างยักษ์ระวังขวานโอ้โหได้เท่านี้คราวนี้โอ้โหบอสยมทูตแม่รู้สึกว่าตัวนี้ไม่มีปีกแล้วก็มีตัวอื่นอีกไม่เอ่ยเหมือนจะไม่มีไม่ใช่แล้วยังมีอีกแม่เมื่อกี้ตัวสีน้ำเงินงับงับงับดวงวิญญาณหมุนวนในปากมัน เอาละคราวนี้จะฆ่าใครดีเอ่ยด้านซ้ายร้องเพลง Let It Go อย่างนั้นล่ะด้านขวาทำลายบ้านของเราไอ้ริชาร์ดทำลายบ้านของเราเขียนชื่อมันไปฆ่ามันสิเฮ้ยทำไมกดไม่ได้ skip ด้านบนเอาละกันนะรอดตายไปทีนะทั้งคู่เอาละคราวนี้โอ้โหเฮ้ยนี่มันอเล็กอเล็กกำลังจะมาฆ่าเราเฮ้ยต้องรีบฆ่ามันก่อน ALEX อเล็กสาเหตุการตายหัวใจวายเฮ้ยมันจะเอาขวานมาฟาดเราเฉยมันรู้ว่าเรามีหนังสือแห่งความตายงั้นสินะมาคราวนี้มีประตูแห่งความชั่วร้ายด้วย เอาไงโอ้ยระวังขวานจิ้มหน้าเราอีก ประตูปีศาจกระตุกเล็กน้อยเฮ้ยปีศาจตัวยักษ์มาพลังสูงสุดนี่กำเนิดเจ้ายมทูตพลังสูงสุดเพิ่มอีกตัวหนึ่งโอ้โหคราวนี้เราต้องส่ง วิญญาณอุ้ยนี่กินเร็วมีตัวที่อยู่หลังกำแพงด้วยอุ้ยสามารถส่งวิญญาณให้มันได้มาตัวไหนอีกเอ่ยบินอยู่นี่ส่งเข้าหัวมันกินอย่างรวดเร็วอุ้ยอย่างเยอะเลยนะเจ้าพวกนี้คราวนี้จะเป็นสาเหตุอะไรเอ่ยในการเอาชีวิตเจ้าพวกนี้คนแรกเจ้าชู้กับยายของเรา คนด้านขวาขโมยโทรศัพท์ <laughs> เฮ้ยเลือกไม่ถูกเลยนะแต่โทรศัพท์ของเราก็มีรูปถ่ายมีความทรงจำอะไรเยอะไปหมดขโมยอย่างนั้นเหรอจงตายซะเฮ้ยเขียนมันไปดิเอาอีกแล้ว ไม่ได้เป็นอะไรกระดานนี้วะเนี่ยให้ตายเถอะเอาละข้ามเจ้าพวกนี้ไปก่อนละกันเจ้าโดนัล แล้วก็มิเชลมีใครอื่นอีกไหมเอ่ยไม่น่ามีเอ้ยมีงี้นี่ไงโจเซฟเราจะเอาเจ้าโจเซฟก่อนละกันหันหลังไม่รู้เรื่องเขียนชื่อโจเซฟไปเลยนะแป๊บหนึ่งโจเซฟอย่างนั้นเหรอนี่ประมาณนี้ไป กินยาพิษตาย โอ้โหน้ำเขียวเลยนะเฮ้ยตายแบบท่า <laughs> น่าสงสารกินยาพิษตายไปแล้วต่อไปก็มิเชล ชื่อยาวจริงๆถ้าทางจะพิมพ์ยากป๊าบ ได้แล้วเพื่อนยาพิษตายอีกคนแล้วกันนะเอาละกินเข้าไปโอ้โห ยาพิษ ตายแบบน่าสยดสยอง ส่วนนายก็คือสาเหตุที่ทำให้สองคนนี้ต้องตายใส่ยาพิษเข้าไปใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยนายมันใส่ร้ายฉันโดนัลเฮ้ยสาเหตุก็คือโคมไฟเหมือนเดิมไม่ ปิดจ็อบ สามวิญญาณโอ้โหยาพิษทำไมยังตามมาหลอกหลอนอีกนะทั้งซ้ายขวาเลยเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บเดินต่อเฮ้ยโอ้โหยาพิษโดนกลิ้งโดนเตะกลิ้งมานี่เฮ้ยเรียบร้อย คนด้านซ้ายนี่ดูท่าทางจะเป็นคนที่เอาเรื่องอยู่นะขอดูสาเหตุแป๊บหนึ่งด้านซ้ายรู้สึกว่าจะให้การบ้านเยอะส่วนด้านขวาแปลไม่ออกอุ้ยการบ้านเยอะก็ ลำบากเหมือนกันนะกว่าจะได้พักนี่เขียนชื่ออุ้ยเอ้าเป็นคนด้านขวาเหรอเนี่ยไอเราก็ไม่รู้ โอ้โหอเล็กจะเอาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เขียนลงไปเอ้ยต้นไม้เฮ้ยจึ๊บมาโห้ยต้นไม้พึ่งโอ้ยตายไม่ทันรู้ตัวเฮ้ยยังมีอีกล่ะเฮ้ยคนนี้ด้วยอย่าพึ่งชื่ออะไรวะเนี่ย ES เอ้ยหัวใจวายเฮ้อตัวหักโอ้โห นึกว่าคนเดียวเกือบไม่รอดอีกแล้วจะโดนไม้ฟาดด้านซ้ายฆ่าแมลงวันโอ้โหส่วนด้านขวากินเด็กเฮ้ยกินเด็กอย่างนั้นล่ะจะเป็นคนไหนกันนะเขียนชื่อด้านขวาละกันเอาเฮ้ยไม่ได้ทำไมด้านขวาไม่ได้ทุกทีเลยนะลองฆ่าคนที่ฆ่าแมลงวันดูสิเอ้าเขียนได้โอ้โห แสดงว่าผู้หญิงเป็นคนกินเด็ก รอดไปเฉยโอ้โหคราวนี้มันจะเข้ามาฟาดเราอีกแล้วล่ะมา นายต้องเจอเราเดี๋ยวก่อนอุ้ยมีตำรวจด้วยมีเจสัน กี่คนวะเนี่ยน่าจะประมาณ3คนเราอาจจะต้องช่วยตำรวจกันหน่อยคนนี้น่าจะชื่อสตีฟนี่ EVE โอเค โดนหมัดต่อยเกิดการต่อสู้โอ้โหตำรวจยิงส่วนคนนี้จะตายยังไงดีเอ่ยเจสันเขียนชื่อกันหน่อยเพื่อนเจสันไม่ใช่เจสอมนี่เขียนถูกแล้วไป อู้รถตำรวจชน มาโดนรถตำรวจชนโอ้ยรถ หล่นใส่หัวเฉยแม่เป็นเกมที่ วิธีการตายนี่สารพัดจะสรรหามาเหลือเกินนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้กันดูก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แม่สะใจดีเหมือนกันนะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ